หน่อย สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาสนทนากับท่านเรื่อง ธรรมะกับธรรมชาติต่างกันอย่างไรนะครับ หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้เนี่ยพระพุทธองค์ตรัสรู้ธรรมะนะครับ ถ้าถ้าพระพุทธองค์ไม่ตรัสรู้เนี่ย โลกเราเนี่ยก็รู้แค่ ธรรมชาตินะครับรู้แต่ธรรมชาติ ธรรมชาตินี้ก็ต้องมีมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย โดยที่ไม่ไม่มีใครรู้ว่าธรรมะ คือสิ่งที่ควบคุมอยู่ภายในเนี่ยครับ ตอนนี้พระพุทธองค์อุบัติขึ้นมาเนี่ยพระพุทธองค์เนี่ย ตรัสรู้ธรรมะคืออริยสัจสี่ หลายๆคนบอกว่าธรรมะก็คือธรรมชาติ ในความเห็นส่วนตัวของผมว่าธรรมะไม่ใช่ธรรมชาตินะครับถ้าธรรมะคือธรรมชาติเนี่ยพระพุทธองค์ไม่ต้องอุบัติมานะครับ คือก็ คือพระพุทธองค์ไม่ต้องอุบัติอะไม่ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ไง ตอนนี้เรา วันนี้เราก็จะมา อ่า สนทนากับทุกท่านเรื่องธรรมะกับธรรมชาติมันต่างกันอย่างไร คือธรรมชาติเนี่ย เขาก็จะเป็นไป อ่าโดยที่ภายในของเขาเนี่ยเขาจะมีกฎคือกฎของธรรมะอยู่ แต่ไม่มีใครรู้ มีพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ พอรู้กฎของ ธรรมะเนี่ยคือกฎของธรรมชาติธรรมชาตินี่คือ รูปนามที่เราสัมผัสได้ แต่ กฎของธรรมชาติที่เป็นธรรมะเนี่ย มันไม่มีรูปไม่มีนามแต่มันอยู่ข้างในมันบริหารธรรมชาติอีกทีหนึ่งเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้ขึ้นมาเนี่ย พอรู้ตรงนี้รู้กฎเราจึงบริหารธรรมชาติได้ ในในในหลักของอริยสัจสี่ตรงเนี้ยก็จึง ขอเชิญทุกท่านมาศึกษาอริยสัจสี่ เพื่อให้รู้ถึงกฎธรรมชาติเวลานี้นักวิทยาศาสตร์เขาก็ เขาก็รู้นะครับเขาอ่านของพุทธเจ้าแล้วก็รู้ถึงเหตุปัจจัยแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนแปลง ตัดต่อเปลี่ยนแปลงอะไรในในกฎของธรรมชาติอ่ะเขาก็ทำได้หลายอย่างนะครับแต่ตรงนั้นเขาทำเพื่อ ส่วนของของเขานะครับ ตอนนี้ถ้าเราเอ่อเราชาวพุทธเราเอาหลัก ธรรมะของพุทธเจ้ามาเนี่ย มาบริหารธรรมชาติเนี่ยเราทำเพื่อส่วนรวม เราทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็บริหารเพื่อส่วนรวม ก็จะเป็นอย่างความหมายที่พระพุทธองค์เกิดอุบัติขึ้นมาเนี่ยเพื่อโลกานุกัมปายะเนี่ยคือเพื่อ เพื่อประโยชน์ของมวลชนนะครับเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ คล้ายๆว่า ถ้าเราไม่ไม่ช่วยกันเผยแพร่ อริยสัจสี่เนี่ย โลกเราก็จะ ก็อยู่ใต้กฎอนิจจัง ใครๆเขาก็บอกว่าเออมันเป็นอย่างนั้นนะเป็นของมันเองเป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีใครไปทำอะไรได้ คือเพราะตรงนั้นเขา พระพุทธเจ้าไม่ได้เอาความรู้มาไม่ได้เอาความรู้พุทธเจ้ามาหลังจากเราได้รู้เรียนรู้ของพุทธเจ้าเนี่ยเราจึงเอามาบริหารธรรมชาติได้ ถ้าบริหารได้ธรรมชาติก็อยู่ใน การบริหารของเรานะครับถ้าไม่งั้นเราก็อยู่ใต้กฎของธรรมชาติ กฎธรรมชาติมันจะเปรียบเหมือนน้ำนะครับคือกฎธรรมชาติมันก็มีแต่ไหลลงไปเรื่อยๆมันไม่มีไหลย้อนกลับ แต่นี้ถ้าเรารู้ถึงกฎมันใช่ไหมเราสามารถทำให้มันย้อนกลับได้ มันมันมีได้เราก็บริหารให้มันไปได้เหมือนกับที่เราพูดเรื่องน้ำนะครับ น้ำมารวมเป็นลุ่มน้ำได้เราก็กระจายลุ่มน้ำออกไปเป็นสาขาได้ ห้าสิบสี่สาขามาเป็นหนึ่งเราก็จะเอาหนึ่งขยายออกไปห้าสิบสี่ได้ มันจึงแก้ปัญหาของธรรมชาติได้การแก้ปัญหาของธรรมชาติได้ก็ด้วย หลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ให้ไว้นะครับตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ช่วยกันศึกษาช่วยกันนำมาปฏิบัติอย่าทอดทุระเพราะถ้าเราทอดทุระเนี่ย เราก็ เสื่อมไปตามกาลเวลาถ้าเราไม่ประมาท มันก็ไม่เสื่อมนะครับเราช่วยกันบำรุงรักษาโดยปริศนาธรรมของความเป็นกลางเนี่ยเราต้องรักษาสมดุลตรงนี้ไว้ให้ได้สมดุลทุกสมดุลต้องรักษาให้ได้ ด้วยด้วยความรู้ ของอริยสัจสี่เนี่ยจะรักษาสมดุลของธรรมชาติได้ทุกสมดุลเมื่อสมดุลของธรรมชาติอยู่ที่ ความเสื่อมก็จะไม่มีมันมีแค่การเปลี่ยนแปลง คือเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ขึ้นมาอยู่ที่เปลี่ยนแปลงไปก็ขึ้นมาอยู่ที่ เนี่ยจึงว่า มันจึงไม่มีการเสื่อมไงเพราะมันมีการแค่เปลี่ยนแปลง ตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นคำที่อาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนนะจึงยากแก่การเข้าใจแต่ขอให้ท่านพยายามมาศึกษาแล้วก็มาค้นคว้านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ